สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเราสองคนนะคะจะมาแนะนำหนังเรื่องนึงนะคะที่เป็นหนังเกี่ยวกับธุรกิจนะคะซึ่งคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่นะคะสามารถมาดูหนังเรื่องนี้ได้นะคะเพราะว่ามันน่าสนใจมากจริงๆนะคะแต่ถ้าคนไม่ได้ดูหนังธุรกิจสามารถดูได้ไหมคะ
ดูได้ค่ะสำหรับคนที่สนใจพวกสิ่งประดิษฐ์หรือว่าอยากจะประดิษฐ์สิ่งของต่างๆก็สามารถดูได้ค่ะ
ก็หนังจะเป็นแนวไหนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหนังเรื่องนี้นะคะชื่อว่า Joy สองพันสิบห้า สู้เพื่อฝันค่ะฟังจากชื่อเรื่องแล้วนะคะก็น่าจะรู้นะคะว่าเป็นการสู้มากๆเลยนะคะกับความฝันของตัวเธอเอง เริ่มเรื่องเลยนะคะก็จอยเนี่ยโตมาในครอบครัวที่มีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะคือพ่อของเธอเนี่ยทำโรงงานเหล็กนะคะมีครอบครัวที่แสนอบอุ่นมากเลยนะคะก็มีคุณยายด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยจอยก็ได้โตขึ้นนะคะแล้วก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองค่ะมีสามีแล้วก็มีลูกสองคนนะคะแต่ว่า จอยนะคะในสมัยเด็กๆเนี่ยจอยเนี่ยมีความคิดที่อยากจะเป็นนักประดิษฐ์มากๆเลยเพราะว่าจอยเนี่ยชอบสิ่งประดิษฐ์ค่ะแต่ว่าจอยไม่ได้ทำสิ่งประดิษฐ์นะคะเพราะว่าจอยโตมากับครอบครัวที่หย่าร้างเนี่ยก็เลยต้องทำงานหน้าที่ทุกอย่างในบ้านด้วยตัวเองนะคะจอยก็เลยผันตัวไปเป็นพนักงานใน
สายการบินค่ะ
สายการบินใช่ค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเธอก็ไม่มีเวลามากมายเท่าไหร่นะคะในการที่จะไปทำงานเพราะว่าต้องทำงานที่บ้านด้วยนะคะก็เลยทำให้เธอไปทำงานสายจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยถูกพักงานจากสายการบิน เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าท้อแท้กับชีวิตมากๆเลยนะคะจนกลับมาบ้านเนี่ยยายของเธอเนี่ยก็ได้กระตุ้นความคิดของเธอเพราะว่าเธอเนี่ยเคยเป็นนักประดิษฐ์ตัวน้อยในสมัยเด็กๆนะคะยายของเธอเนี่ยก็ได้พูดว่าเธอเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งที่สุดนะคะก็อยากให้เธอเนี่ยทำตามความฝันของตัวเองในวัยเด็กค่ะ
ค่ะ การจะเป็นนักประดิษฐ์หรือการออกแบบสินค้าของเธอมันไม่ได้ง่ายเลยสำหรับจอยนะคะ ชีวิตของจอยมีปัญหาเข้ามาถาโถมอย่างไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เธอต้องหาวิธีมาจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟที่บ้านของเธอในแต่ละเดือน และไหนจะแม่ของเธออีกที่ไม่ทำอะไรเลยนอกจากดูละครไปวันๆค่ะ แต่เธอนะคะก็ไม่ได้ละทิ้งความฝันวัยเด็กของเธอ เพราะเธอได้ฝันถึงตัวเองในวัยเด็กและมีเสียงมาตอกย้ำความฝันของเธอว่าเธอมีอัจฉริยะที่ดี จนเธอได้เริ่มร่างความฝันของเธอออกมา และนั่นคือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของเธอที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ เธอนะคะได้ประดิษฐ์ไม้ม็อบชิ้นแรกของเธอ แต่ในการประดิษฐ์ไม้ม็อบชิ้นแรกของเธอนะคะ ก็ได้มีปัญหาเข้ามามากมายและถาโถมมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตชิ้นส่วน การหานายทุน หรือในช่วงแรกนะคะ เธอได้นำสินค้าไปทดลองที่หน้าห้างสรรพสินค้า จนได้โดนตำรวจจับไปยึดของไปต่อหน้าของลูกสาวและลูกชายของเธอ จนเธอต้องผิดหวังอีกครั้งค่ะ
ค่ะในเรื่องปัญหาของจอยนะคะที่ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์เนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนายทุนหรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ชิ้นส่วนนะคะอุปกรณ์ชิ้นส่วนเนี่ยคือโรงงานที่จอยได้สั่งให้ผลิตเนี่ยก็คือเขาได้มีการคิดราคาสินค้าเพิ่มขึ้นจึงทำให้จอยเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินอีกค่ะส่วนนายทุนเนี่ยนายทุนก็คือพ่อกับแฟนใหม่ของพ่อของจอยเองซึ่งเขาได้มองว่าจอยเนี่ยค่อนข้างต้องใช้เงินเยอะมากๆเขาก็เลยลังเลค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของด้านการตลาดด้วยค่ะเพราะว่าจอยเนี่ยต้องเอาสินค้าก็คือ My Mop ของจอยเนี่ยไปโฆษณาค่ะแต่ว่าร้านค้า ที่ไหนก็ไม่รับเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยสามีของเธอนะคะที่ได้หย่าร้างกันไปเนี่ยก็ได้มีความคิดอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเขาก็ได้แนะนำเธอเนี่ยไปรู้จักกับเพื่อนของสามีนะคะ ก็คือเป็นหัวหน้างานของบริษัทขาย
ทีวี
ใช่ค่ะขายออกสินค้าทางทีวีนะคะ
ใช่ค่ะ
เธอเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความหวังมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ไปพูดคุยกับเพื่อนของสามีเนี่ยจนเพื่อนของสามีเนี่ยได้รับไม้ม็อบของเธอนะคะห้าหมื่นชิ้นเพื่อจะออกมาขายทางทีวีค่ะ จอยมีความหวังมากๆเลย จอยก็เลยสั่งทำห้าหมื่นชิ้นค่ะ แต่ว่าความหวังของจอยเนี่ยก็หมดไป เพราะว่าพิธีกรนะคะไม่สามารถใช้ไม้ม็อบได้ถูกต้องค่ะ พิธีกรใช้ไม้ม็อบผิดวิธีใช่ค่ะไม่เป็น
ไม่เป็น
จากนั้นเนี่ยเขาก็เลยขายไม่ออก ห้าหมื่นชิ้นนั่นก็คือขายไม่ออก จอยรู้สึกมีความท้อแท้ใจมากๆเลยนะคะ แต่จอยก็รู้สึกว่าท้อแท้ไปก็เท่านั้น จอยก็เลยฮึบค่ะ เลยขอโอกาสจากเพื่อนของสามีอีกครั้งว่าขอเป็นคนสาธิตแล้วก็ขอเป็นคนขายเองทางทีวีนะคะ ถึงแม้ว่าจอยจะมีความตื่นเต้นนะคะ แต่จอยก็สามารถทำได้สำเร็จค่ะ จอยสามารถแสดงวิธีการใช้ไม้ม็อบที่บิดเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือนะคะ ได้อย่างถูกต้องและก็น่าสนใจมากๆ จนทำให้ไม้ม็อบของเธอนะคะ ถูกขายได้เป็น ห้าหมื่น เป็นแสนๆชิ้นเลยค่ะ จอยมีความประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ทำให้ครอบครัวของตัวเธอเองเนี่ยก็ภูมิใจในเรื่องของการขายออกของเธอด้วยค่ะ แต่แล้วนะคะ เธอก็ต้องเจอปัญหาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเธอเนี่ยต้องไปจัดการกับลิขสิทธิ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรหรือว่าลิขสิทธิ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ จนทำให้เธอเนี่ยมีธุรกิจที่เติบโตขึ้นนะคะ มีบ้านหลังใหญ่โตที่ได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ เธอก็ยังมอบโอกาสเกี่ยวกับการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ของคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ยังมอบโอกาสให้กับคนอื่นได้ผลิต
สินค้า
สินค้า ก็พวกเราก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาดูหนังเรื่องนี้จริงๆนะคะ ได้แนวคิดข้อคิดหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน การเงิน เพราะว่าจอยเนี่ยต้องมีปัญหาการเงินหลายด้านมากๆเลย คือจอยก็ยังพัฒนาตัวเองได้อะค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่หรือว่าไม่ได้ทำธุรกิจเนี่ย
หรือว่าคนที่กำลังที่จะสนใจทำธุรกิจแล้วไม่มี passion ในการทำธุรกิจก็สามารถดูได้ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำเรื่องนี้จริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังแนวดราม่าหน่อย แต่ก็น่าสนใจมากๆจริงๆ พวกเราก็อยากจะแนะนำเรื่องนี้จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย